วันพรุ่งนี้เวลา สิบโมงนะครับ ก็จะมีการเสนอชื่อคุณอิงแพทองธารชินวัตร จากนั้นเนี่ยพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมด สามร้อย กว่าเสียงจะสนับสนุนคุณอิงแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด ของประเทศไทยครับ โดยหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีคำถามมากมายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของโครงการนโยบายเรือธงอย่างโครงการ Digital Wallet ซึ่งแน่นอนครับว่าทางผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ถามกับทางคุณอิงเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าต้องมีการรับฟัง ส่วนในรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็คงต้องให้คุณอิงเนี่ยเป็นนายกก่อน แล้วค่อยไปถามว่าจะเป็นอะไรยังไงต่ออ่ะหลังจากนี้เนี่ยสถานการณ์ทางการเมืองก็น่าที่จะเรียบร้อยเป็น step step หลังจากคุณอิงนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีเรียบร้อย ก็จะมีตำแหน่งที่ยังคงว่างอยู่ ซึ่งก็ต้องมีการแต่งตั้งต่อไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของผู้นำฝ่ายค้านนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นทางคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับ ซึ่งวันนี้ก็ออกมาแถลงเรียบร้อยแล้ว ตำแหน่งที่สองนะครับ นั่นก็คือรองประธานสภาคนที่สองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าน่าจะเป็นของภูมิใจไทย อย่างไรก็ตามครับ เมื่อตำแหน่งครบถ้วนบ้านเมืองก็น่าที่จะอยู่กับร่องกับรอยครับคุณนะอ่ะประมาณนี้ส่วนรายละเอียดต่างๆของในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ไม่น่าจะมีการพลิกโผหรือผิดคาดอะไรแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่ารายชื่อของคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ปรากฏสู่สาธารณชนเรียบร้อยแล้วครับ แพทองธารชินวัตร